แล้วเป็นคนชอบทานข้าวยำแหนมอยู่แล้ว ร้านไหนที่เขาบอกว่าอร่อยพี่ก็ไปชิม บางครั้งก็ไม่ถึงชั่วโมงเลย มันหมดแล้วสิบชุดสิบห้าชุดนะขายแค่ห้า
ข้าวแหนมหนัง
ใช่ขายแค่ห้าสิบบาท แล้วก็เพิ่มข้าวสองลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วแต่ลูกค้าว่าจะเพิ่มกี่ลูก
อ๋อมันช่วยในการกรุบ
ใช่
ให้มี texture ในการเคี้ยวนิดนึง
ให้มี texture ใช่ค่ะ
เออหกร้อยลูก
ใช่ค่ะ
อุ๊ย
วันแรกเลยของพี่อ่ะหกสิบลูก
ทิ้งรสส้มตำเลยไหม
ไม่
ยัง
ใช่เพราะลูกค้าส้มตำพี่เขายังยังรอพี่อยู่เลย
ยังไม่ทิ้ง <laughs> พี่เก๋พร้อมขายไหม
จะบอกว่ามีคนมาขอเรียนอยู่อะกับพี่เก๋ตอนเนี้ยพี่เก๋รับไว้ประมาณสามสิบคนหน้านี้ปิดที่นกเลยค่ะ
จ้ะที่นกสี่ชุด
ใช่ค่ะ ปิดเลยนะคะ ตอนนี้หมดแล้วนะ แต่ถ้าเกิดช่วงสี่โมงสี่โมงครึ่งน่าจะยุ่งๆ เพราะว่ามีทั้งลูกค้าที่โทรจอง แล้วก็ลูกค้าที่ walk in ยำทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ขึ้นชื่อว่ายำหรือตำอ่ะความจัดจ้าน
ใช่ครับ
ความจัดจ้านการไม่ห่วงเครื่องของทุกอย่างอ่ะเราลงทุนก็จริง แต่ถ้าเราห่วงเครื่องปุ๊บเนี่ยครั้งเดียว
แม่ค้าไม่ขายได้ต้องเอาพี่เก๋เป็นตัวอย่างนะเวลาคิด
การค้าการขายบางทีก็ต้องอิงกับแนวคิดนะครับ
ต้องคิดอย่างนี้ก่อน
บางคนก็อยากได้กำไรเยอะๆแล้วขายให้ปริมาณน้อยๆ
มันเป็นเมนูกับแกล้มนะเอาจริงนะเมนูกับแกล้ม ใส่พริกไปด้วยนะทุกคนใส่ให้ครบทุกๆอย่างไปครับ texture ที่ได้กับการเคี้ยวแป้งทอดกรอบของพี่เขาเนี่ยมันอร่อยอ่ะผมบอกได้เลยว่าร้านพี่เก๋นี่คืออันดับต้นๆของชลบุรีในตอนนี้เลยล่ะ หกร้อยลูกไม่ถึงสองชั่วโมงนะครับหมดเพราะว่าต้องปิดรับออเดอร์เลยไปครับทุกคน อืมมันว้าวอ่ะ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ซอยบ่อหลังบ้านนะครับผมจะพาทุกคนมารู้จักกับร้านยำแหนมยำแหนมข้าวทอดซึ่งเป็นร้านดังฮอตฮิตมากเลยในกระแสโซเชียลในตอนนี้คนนี่มารุมร้านตั้งแต่ร้านเปิดเลยล่ะผม search ดูนี่คือทางร้านนะขายได้วันหนึ่งสามร้อยถึงหกร้อยลูกครับมีการจองล่วงหน้าเป็นร้อยๆหลายร้อยลูกเลยแล้วผมจะพาทุกคนมาชิมมาดูครับว่าทำไมพี่เขาได้มาขายตรงนี้แต่ก่อนพี่เขาทำก็คือพี่เขาจะขายส้มตำนะเป็นส้มตำรถอะ food truck อะขายตรงนั้นตรงนี้ทีและตอนนี้ทำไมพี่เขาได้มาเปลี่ยนขายยำข้าวทอดนะครับ ยำแหนมข้าวทอดนี้พี่เขาได้สูตรมายังไงและที่ไปที่มายังไงและขายราคาไหนขายตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนและอร่อยขนาดไหนทำไมคนได้มารุมขนาดนี้ไปครับไปชิมกับร้านนี้เลยยำแหนมข้าวทอดไปครับ
เปรี้ยวยำแหนมบวกหนัง ข้าวยำบวกหนังคือข้าวล้วนเหรอคะห้าสิบแปดอยู่ไหนจ๊ะ คิวที่ห้าสิบแปด หนูห้าสิบแปดป่ะ เออแปลว่าหนูเป็นข้าวล้วนกับหนะกับแหนมล้วนเหรอ ใช่ไหม ข้าวหนัง โอเคข้าวหนังกับแหนมหนังแม่
ของพี่ของพี่เขาจ่ายแล้ว
เอามาใหม่ก่อน ขยำแหนม ขยำข้าวสามลูก
สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่ออะไร
พี่ชื่อพี่เก๋
พี่เก๋
ใช่ค่ะ
ผมดูในตอตอพี่ทำไมพี่ตอนแรกพี่เป็นตำครกใหญ่
ใช่ <laughs> พี่ก็ขายส้มตำอยู่ขายส้มตำอยู่เหมือนเดิมค่ะแล้วใช่
เหรอยังขาย แล้วขายวันไหนมั่ง
พฤหัสเสาร์อาทิตย์ค่ะ
พฤหัสเสาร์อาทิตย์คือส้มตำ
ใช่ค่ะที่ตลาดปาร์คอินมาร์เก็ตบางแสน
บางแสนเนาะ
ใช่ค่ะ
ตอนแรกผมว่าพี่ไปถ่ายพี่นั่นน่ะ ผมยังหาเวลาไปไม่ได้อยู่ส้มตำพี่อะ
จริงเหรอ <laughs> ไปสิลองไปดูแล้วจะบอกวุ่นวายกว่านี้ <laughs> ใช่
เออ ใช่ไหม วุ่นวายกว่านี้อีก
โอ้ลูกค้า ล่วงหน้าออเดอร์ไว้ตั้งแต่เที่ยงคืนถึงตีสามอะค่ะ
เหรอครับ
เช้ามาเข้ามาอ่านออเดอร์แล้วก็เลิกรับ
อ๋อนึกว่าไม่ได้ไม่ได้นอนเลยรอรับ <laughs> แล้วพี่ได้มาเปลี่ยนเป็นยำได้ไงครับเนี่ย
อืมใช่รับออเดอร์อย่างเดียว มันเป็นวันหยุดค่ะ มันเป็นวันหยุดพี่ขายของแค่สามวัน แล้วนอกนั้นมันหยุด พอมันหยุดปุ๊บทีเนี้ย ก็เลยจะหาอะไรมาขาย
ครับ
แล้วเป็นคนชอบทานข้าวยำแหนมอยู่แล้ว
อ๋อเราทำสิ่งที่เราชอบ
ใช่ค่ะ ทำสิ่งที่ชอบ
พี่ได้สูตรมันยังไงอะ
กะ พี่ ดูไปเรื่อยค่ะ
ดูไปเรื่อย
คือแบบใช่ดูคนที่เขาแบบว่าประสบความสำเร็จอะดูประมาณห้าเจ้าห้าเจ้าเลยนะคะ
เออนั่นไงนั่นไง เราอยากประสบผลสำเร็จเราต้องดูคนที่ประสบผลสำเร็จมาก่อน
ใช่ค่ะ แล้วก็ ร้านไหนที่เขาบอกว่าอร่อยพี่ก็ไปชิม ไปกิน
อ๋อพี่ไปชิมด้วยเหรอ
ใช่พี่ชอบกินไง
อืม
ใช่ อันนี้ของป้าแอ๋วเก็บไว้ก่อนหนึ่งชุด
นี่แหละคนเราคนเราต้องศึกษาเรียนรู้อยู่เรื่อยๆเนาะพี่เก๋เนาะ
ใช่ค่ะใช่
คนเราอะไม่หยุดนิ่งนะครับ
ใช่
ขนาดพี่เขามีแบบรถฟู้ดทรัคที่ขายส้มตำอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ค่ะ
พี่เขายังมาทำตรงนี้ด้วยเลย
ใช่ค่ะ
เออแล้วพี่ก็สลับวัน
ใช่ค่ะ
แล้วยำแหนมคลุกพี่ขายตรงไหนมั่งวันไหนมั่ง
ยำแหนมคลุกนี้คือวันอังคารจะอยู่ตลาดนัดศาลารวมใจชนค่ะ
ครับ
ใช่แล้วก็วันพุธศุกร์จะอยู่ที่บ่อหลังบ้าน
พุธศุกร์จากที่บ่อหลังบ้านตรงนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
พี่เปิดตั้งแต่กี่โมงกี่โมง
พี่จะมาจอดอะบ่ายสามแล้วเริ่มรับออเดอร์จากข้างหน้าเนี่ยประมาณสี่โมง สี่โมงเย็น
ครับเริ่มรับออเดอร์สี่โมงเย็น
ใช่ค่ะ ใช่แต่ออเดอร์ทางโทรศัพท์พี่จะเริ่มรับตั้งแต่สิบโมงถึงเที่ยง
สิบโมงถึงเที่ยง
ใช่สิบโมงถึงเที่ยงนี่คือร้อยชุดนะคะ
ไม่เกินร้อยชุด
ใช่ค่ะ
โทรก่อนได้ก่อน
โทรก่อนได้ก่อนปกติแล้วบางครั้งก็ไม่ถึงชั่วโมงเลยมันหมดแล้วเต็มใช่ค่ะมันเต็ม
อ๋อมันหมดแล้ว เพราะว่าแต่ละคนสั่งเยอะใช่ไหม
สิบชุดสิบห้าชุดเนี่ย
<laughs> เมนูไหนขายดีครับ
เออเมนูที่ขายดีคือรวมเลยเพราะว่าของพี่อะรวมอะจะมีทั้งข้าวทั้งแหนมและหนัง
อือฮึ
จะขายแค่ห้าใช่ขายแค่ห้าสิบบาท
ข้าวแหนมหนัง โอ้ราคาห้าสิบบาท
ใช่ค่ะ
ราคาเดียว
ใช่ค่ะ
ถ้าเราเพิ่ม
อย่างละสิบบาท
เพิ่มอย่างละสิบบาทนะครับถ้าเพิ่มหนังก็สิบใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะข้าวสิบ
ถ้าเป็นข้าวทอดก็สิบ ถ้าแหนมก็ชิ้นละสิบก้อนละสิบเลย
ถ้า ถ้าแหนมก็คือว่าส่วนมากลูกค้าพี่จะบอกให้เป็นเป็นยำแหนมรวมแล้วก็เป็นเพิ่มข้าวเอาอันละสิบบาท เพราะแหนมรวมมันหกสิบบาท
อ๋อ
แล้วก็เพิ่มข้าวสองลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ลูกค้าว่าจะเพิ่มกี่ลูก
อ่าฮะ อ๋อ
ยำแหนมใช่ไหม
โอ้นี่นี่วัตถุดิบพี่ทำเหมือนเหมือนสะอาดสะอ้านมากเลยนะ
ทำเองทุกวันเลย
แล้วมีอะไรครับน่ะนะผมที่ผมเห็นน่ะกำลังตักอ่ะ
อันเนี้ยอันนี้เป็นเป็นแป้งกรอบ
อ๋อเป็นแป้งกรอบ
ใช่ค่ะ เป็นแป้งทอดกรอบธรรมดาเลย
เราเราเอามาใส่เพื่ออะไรพี่
มันกินแล้วมันฟินนะคะ มันมันกรุบกรุบกรับกรับดี
อ๋อมันช่วยในการกรุบ
ใช่
ให้มี texture ในการเคี้ยวนิดนึง
ให้มี texture ใช่ค่ะ
เอ อเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับทุกคนไอเดีย
ใช่ค่ะ
อันนี้พี่ก็ต้องได้ trick นี้มาจากร้านอื่นๆด้วยแหละ
อันนี้คือว่าพี่จะเห็นบางร้านน่ะเขาจะมีแป้งกรอบ
อ๋อ
ใช่ค่ะ แล้วบางอันน่ะมันกินเข้าไปอ่ะ มันทิ่มเหงือก
แป้งกรอบบางทีมันก็แข็งไป
ใช่ มันทิ่มเหงือกค่ะ
เออ
พอมันทิ่มเหงือกปุ๊บทีนี้พี่ก็ต้องหาหาสูตรไหนที่แบบว่า
อุ้ย เออฮะ
กินได้กันหมดอ่ะ จะให้แบบยังไงก็คือทานได้หมด
ครับ ครับ
แล้วมันก็อร่อย
เออนั่นไงเห็นไหมทุกคน เห็นไหมสูตรของพี่
เท่าที่สังเกตกับสูตรของพี่เขานี่คือพี่เขาจะนำมา adapt นะครับทุกคนนำมา adapt จากสูตรของคนอื่น พอดูของคนอื่นชิมของคนอื่นมาแล้ว พี่เขาจะมาปรับสูตรให้เป็นสูตรของตัวเอง
ตอนนี้คือวุ่นวายมากๆครับทุกคนผมบอกเลยนะ
ใช่ค่ะ
<laughs> วุ่นวายมากเลยร้านพี่เขา
ใช่
พี่เก๋พี่ไก่พี่เก๋ขายตอนนี้กี่ชิ้นน่ะกี่ลูกเขาต้องเรียกว่ากี่ลูกเนาะ
ตอนนี้เหรอคะวันนี้พี่เอามาหกร้อยหกร้อยได้อยู่
หกร้อยลูก
ใช่ค่ะ
อุ๊ย
วันแรกเลยของพี่อ่ะหกสิบลูก
แรกๆได้แค่หกสิบลูก
ใช่ค่ะ ลองขายก่อนกลัวไม่มีใครทาน
ตอนนี้สิ
หกร้อย
หกร้อยนะครับพี่เก๋ขายมากี่เดือนน่ะ
สองเดือนค่ะ
สองเดือน
ใช่
ก็คือก่อนปีใหม่นะทุกคน
ใช่ค่ะ
โอ
เขาไป้รู้จักพี่กันอีกทีก็คือตอนที่ไปงานเขาดาวค่ะ ที่แหลมแท่น
เหรอ
ใช่ค่ะเพราะลูกค้ารู้จักตอนแรกอ่ะ พี่ทำคลิปทำคลิปลง TikTok ลงตอตอแหละ
ครับ ครับ
แล้วทีเนี้ยไป mass เฉยเลยคนดูกับสี่แสน
โอ้ คลิปที่พี่ปักหมุดไว้นั่นนะ
ใช่ค่ะ คนดูประมาณสี่แสน
เออ
ทีนี้ มันก็ลูกค้าก็เลยติดตามมาเรื่อยๆ แล้วเขาก็มาเห็นพี่ที่ งานแหลมแท่น
ครับ
พอแหลมแท่นปุ๊บทุกคนเขาก็มาเหมือนกับว่ามาคอยติดตามมาคอยดู
อ๋องานแหลมแท่นนี่พี่ไม่เอารถส้มตำไปเลย
ไม่ได้เอาไปเพราะตอนนั้นประจวบเหมาะที่ว่าของมันแพง ตอนนั้นของแพงมากมะละกอถุงละสามร้อยห้าสิบ
อ๋อ อาหารทะเลก็แพงอย่างนี้พี่เลยไม่เอาไปตำ
ใช่ขึ้นขึ้นทุกอย่างเลยใช่ค่ะ พี่ก็เลยไม่เอาไปตำ
ถ้า เอฟ ซี เขาเรียกร้องมาว่าให้พี่ยำแต่แหนมคลุกตอนนี้ ทิ้งรสส้มตำเลยไหม
ไม่
ยัง
ใช่เพราะลูกค้าส้มตำพี่เขายังยังรอพี่อยู่เลย
ยังไม่ทิ้ง <laughs> คนละส่วนกันเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ
ลูกค้าส้มตำยังยังทานอยู่
พี่เก๋ก็ยังไม่ทิ้งร้านส้มตำของพี่เก๋เองนะครับ ยังจะทำเสริมสลับสับเปลี่ยนกันไปอย่างนี้ นี่แหละครับไอเดียในการขายทุกวันนี้ขายอย่างเดียว หน้าเดียวก็คือไม่พอกับค่าใช้จ่ายแล้วสำหรับหลายๆคนมองดูพี่เก๋ในคลิปนี้ ให้มองดูเป็นต้นแบบ ให้มองดูเป็นตัวอย่างได้เลยนะครับ
พี่เก๋แล้วพี่เก๋ถ้ามี
จ้า
เอฟ ซี เขามาถามซื้อสูตรหรือเป็นแฟรนไชส์เนี่ยพี่เก๋พร้อมขายไหม
ตอนเนี้ยพี่จะบอกตรงๆว่าบางครั้งพี่ยังมองว่าของของพี่อ่ะ มันยังไม่คงที่
ยังไม่คงที่
ใช่ยังคิดว่ามันยังไม่คงที่เพราะหนึ่งเลยลูกค้าบางคนอ่ะเขา ต้องการแบบว่าอยากจะใส่อะไรเพิ่มอยากจะอะไรเพิ่มบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยพี่เก๋พี่เก๋ก็ขายได้ตั้งเยอะแล้ว ทำไมพี่เก๋ไม่ปล่อยสูตร จะบอกว่ามีคนมาขอเรียนอยู่อ่ะกับพี่เก๋ตอนเนี้ยพี่เก๋รับไว้ประมาณสามสิบคน
หรอ
ใช่ค่ะตั้งแต่ขายได้สองวัน
โอ
ตั้ง้แต่คลิปนั้นมันแมสอะไอ้สี่สี่แสนอะ
ครับ ครับ
ใช่ค่ะแต่พี่เก๋เลยบอกว่าเดี๋ยวให้พี่เก๋อะ ปรับมือได้คงที่ก่อนแล้วก็
เราก็คือเราจะจะเราจะสอนคือพร้อม
ดูก่อนใช่ต้องดูก่อนว่าข้าวปริมาณหนึ่งโลเนี่ยจะต้องใช้
อ่า
พริกแกงต้องใช้เครื่องปรุงเนี่ยเท่าไหร่อัตราส่วนเท่าไหร่เพราะทุกอย่างมันต้องปรุง
ครับ
ค่ะ
ถ้าเราเป็นแฟรนไชส์เนี่ยคือต้องรับกับพี่เก๋เลยอย่างเดียวใช่ไหม
ถ้าแฟรนไชส์
หรือเราจะสอนสอนขาดไปเลยหรือยังไงแนวแนวคิดของพี่เก๋
แนวคิดของพี่เก๋อะพี่เก๋อยากจะทำแบบว่าให้ลูกให้เออคนที่ต้องการที่อยากจะเปิดอะ มารับของจากพี่เก๋พี่เก๋ก็จะมีทั้งพร้อมป้าย
อือฮึ
พร้อมแหนมป้ายแหนมข้าวคือทอดให้เสร็จเลย
ครับ
เออแล้วก็จะบอกว่าต้องปรุงยังไงให้มันประมาณตรงเนี้ยได้ประมาณเท่าไหร่ยอดขายคุณอยากได้ที่เท่าไหร่
ถ้าต่างจังหวัดล่ะทีเนี้ย
นั่นน่ะสิ เนี่ยนี่แหละ สี่สิบแปด ปิดนั่นนี่นั่นนี่ปิดที่นกเลยค่ะ
อย่าที่นกสี่ชุด
ใช่ค่ะปิดเลยนะคะตอนนี้หมดแล้วนะ
ถ้าต่างจังหวัดล่ะพี่เก๋
เนี่ยน่ะ
นกอะคิวไปนก
นี่แหละคือปัญหาเพราะตอนนี้สิ่งที่พี่เกดคุยเอาไว้คือเนอเส้นเออไม่เกินพัทยา
อือฮะ
ไม่เกินพัทยาแล้วก็ไปทางเส้นพานทองที่เก๋สามารถจะรับแล้วก็ดูแลได้ทั่วถึงแล้วก็สามารถที่จะไปส่งของให้ได้
ครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างต่างจังหวัดหนึ่งเลยเราจะต้องดูคิวรถถูกไหมคะ
อือฮึ ครับผม
ต้องดูคิวรถต้องดูการขนส่งต้องดูอะไรตั้งเยอะตั้งแยะแล้วของของเราอ่ะบางอย่างมันเป็นข้าว
มันอาจจะเสียได้
ใช่ค่ะ
ไม่เสียก็ช้ำก็เชงไป
ช้ำเลยใช่ค่ะแล้วก็แหนมอีกอะไรอีก
พี่เก๋อุปกรณ์ของพี่เก๋มีอะไรมั่งอ่ะไล่ทีละอย่างให้ผมดูหน่อย
หมายถึง มีอะไรบ้างเอาอุปกรณ์เครื่องปรุงโอเค
เครื่องปรุงของเราเนี่ย อ่า
ก่อนอื่นเลยก็จะมีข้าวข้าวทอดอีข้าวทอดนะคะข้าวทอดแล้วก็จะมีแหนมเออมีแหนมมีหนัง
ครับ ครับ
มีแหนมมีหนังแล้วก็เป็นเครื่องปรุงก็เป็นผักก็จะมีขิง มีขิงมีผักชีฝรั่งนะคะแล้วก็เป็นพวกน้ำปลาน้ำตาลเครื่องปรุงรสทั่วไป และ signature ของร้านใช่ค่ะก็จะเป็นพวกน้ำปลาน้ำตาลชูรสพริก
เครื่องปรุงทั่วไป ผงชูรสน้ำตาลพริก
พริกนี่พี่เก๋ก็ทำเองมะนาวคั้นเองนะคะ
มะนาว
คือเราจะสั่งจากมะนาวที่พี่ซื้ออยู่ประจำ
ครับ
ที่พี่ขายส้มตำแล้วก็ signature เลยคือแป้งกรอบ
ตอนนี้ปิดรับออเดอร์แล้วใช่ไหมพี่เก๋
ปิดแล้วค่ะ เพราะว่ามีออเดอร์ของที่เขาสั่งเอาไว้ด้วย แล้วก็มีออเดอร์ที่ยังไม่มารอบห้าโมงห้าโมงครึ่ง
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดช่วงสี่โมงสี่โมงครึ่งน่าจะยุ่งๆ เพราะว่ามีทั้งลูกค้าที่โทรจอง แล้วก็ลูกค้าที่ walk in
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วเบอร์โทรให้ได้ไหม
ได้ให้ได้
ให้ได้มันจะจะรับได้หรือเปล่านะทุกคนนะ
แต่ใช่ แต่ที่แน่จะรับหรือเปล่า
เอาเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้แล้วกันเดี๋ยวผมจะขึ้นไปให้แล้วกันไม่ไม่ให้พี่เก๋พูดหรอกเดี๋ยวจะให้ขึ้นไปให้ด้านล่างเอาแล้วกัน
พี่จะบอกว่ายำทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ขึ้นชื่อว่ายำหรือตำอ่ะ signature ของมันสิ่งที่ตอบโจทย์ที่สุดคือรสชาติ
ใช่ครับ
ความจัดจ้าน ความจัดจ้านการไม่ห่วงเครื่อง
อ๋อ
นะเราอย่าไปห่วงเครื่องเขาของทุกอย่างอะเราลงทุนก็จริง แต่ถ้าเราห่วงเครื่องปุ๊บเนี่ยครั้งเดียว
เออฮะ
มันครั้งเดียวเลยสำหรับลูกค้าที่เขาจะต้อง
กำไรน้อยช่างมัน
เอาปริมาณ
แต่ขอให้ได้กำไร
อ่าใช่
อ่าฮะ
บางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยทำไมห้าสิบบาทเองมีทั้งแหนมทั้งหนังพี่ขอปริมาณ
ครับ
ปริมาณของลูกค้า การตอบโจทย์ของลูกค้า
อือฮึ
การสนับสนุนของลูกค้ามันทำให้พี่ได้
ครับ
ใช่แม่
นี่เราทุกคนคนเราคิดไม่เหมือนกันนะแม่ค้าไม่ขายได้ต้องเอาพี่เก๋เป็นตัวอย่างนะเวลาคิด
การค้าการขายบางทีก็ต้องอิงกับแนวคิดนะครับ
ต้องคิด
บางคนก็อยากได้กำไรเยอะๆแล้วขายให้ปริมาณน้อยๆแต่บางคนต้องการปริมาณเยอะๆในการขาย แต่ถึงแม้จะได้กำไรแค่นิดเดียว แต่ถ้าปริมาณลูกค้าเยอะๆหรือออเดอร์เยอะๆเมื่อไหร่เราก็จะได้กำไรเยอะเมื่อนั้น
โอเคครับพี่ฝากร้านหน่อยครับ
ก็ยังไงพี่ขอฝากร้านข้าวยำแหนมด้วยนะคะ เป็นร้านเล็กๆในซอยลับๆนะคะ พิกัดจอดเลยคือวันอังคารนะคะจะอยู่ศาลาตลาดศาลารวมใจชนจังหวัดชลบุรีนะคะตลาดมืดเนาะเขาจะมีอังคารกับศุกร์แต่พี่เก๋จะไปจำอยู่ที่วันอังคารอยู่ฝั่งพาณิชย์จังหวัดนะคะ
อ่าฮะ
ส่วนวันพุธและวันศุกร์พี่เก๋จะอยู่ที่ชุมชนบ่อหลังบ้านนะคะ ท่านใดที่มาไม่ถูกสามารถจิ้มไปที่แมปแล้วพิมพ์ว่ายำแหนมข้าวทอดซอยบ่อหลังบ้านได้เลยค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
มาทุกคนเดี๋ยวถึงเวลาเราชิมแล้วนี่คือยำแหนมข้าวทอดนะยำแหนมข้าวทอดในราคาห้าสิบบาทพี่เขาจะทอดพริกมาอย่างนี้ปะมาข้างบนถ้าใครอยากได้รสจัดที่สุดนะครับก็คือบอกกับพี่เขาได้เลย request ได้เลยแต่ผมให้พี่เขาปรุงมานี่คือเป็นรสชาติแบบกลางๆกลางๆที่สุดนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเรามาชิมดูดีกว่าคำแรกเขาบอกว่าเป็น signature ของเขานี่เป็นแป้งนะครับเป็นแป้งทอดคล้ายๆจะบอกว่าอะไรเป็นแป้งทอดแหละทอดกรอบนะเป็น signature ของทางร้านเลยมาชิมดูครับทุกคนไปครับอืมรสแรกที่เราสัมผัสนี่ก็คือความเปรี้ยวเปรี้ยวจากมะนาวแท้ๆและอย่างที่สอง texture ที่ได้นั่นก็คือความกรอบมาความกรอบของแป้งที่พี่เขาโรยอ่ะเป็น signature ของเขาอ่ะอืมเด็ดอ่ะอร่อยพอเราเคี้ยวมาโดนหนังหมูนี่คือกรุบกรุบกรอบกรอบเนี่ยโอ้โหมันเป็นเมนูกับแกล้มนะเอาจริงนะเมนูกับแกล้ม อือหือพอโดนกับถั่วลิสงนะทุกคนความมันซ่านเลยมันเนี่ยซ่านไปเลยล่ะรู้สึกว่าดีเลยนะรสชาตินี่คือผมบอกได้เลยว่าจัดจ้านแล้วจัดจ้านเลยเนี่ยเขาจะมีผักกับผักกับผักแก้มเดี๋ยวผมจะห่อให้ดูเด็ดมาหนึ่งใบทำเป็นเมี่ยงอ่ะนี่อย่างนี้ตักใส่เลย พริกด้วย ใส่พริกไปด้วยนะทุกคนใส่ให้ครบทุกๆอย่าง อุ้ยถือว่าอร่อยเลยอ่ะอย่างดีอ่ะแล้วร้านเขาก็จะมีให้ผักแพรวด้วยนะครับมีใบชะพูมีผักแพรวแล้วก็ผักสลัดหรือผักกาดขาวนี่เลยแล้วเราจะเราจะห่อนะนี่แต่ผมใส่ผักแพรวมาแค่นี้กับใบชะพูไปครับทุกคน รสชาติจะเป็นยังไงเด็ดๆขนาดไหนไปครับ อืมพอเราเคี้ยวตรงนี้ <laughs> เต็มปากเต็มคำมันจะมีความหอมของใบชะพูใบชะพูนี่เกิดความหอมแบบฟุ้งขึ้นมาเลย อือหือมันเข้าอ่ะเข้ามาก texture ที่ได้กับการเคี้ยวแป้งทอดกรอบของพี่เขาเนี่ยมันอร่อยอ่ะ <coughs> เราโดนพริกลูกโดดโดนพริกลูกโดดแล้วแบบ <coughs> พริกทอดนะครับแทงคอมากเลยรสชาตินี่จัดจ้านเลยล่ะผมบอกเลยเลยจัดจ้านเลยไปอีกคำหนึ่งก่อนที่เราจะไปรีวิวแค่ยำหนังเฉยๆ ถ้าจะพูดถึงร้านตำร้านยำในชั่วโมงนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าร้านพี่เก๋นี่คืออันดับต้นๆของชลบุรีในตอนนี้เลยล่ะ หกร้อยลูกไม่ถึงสองชั่วโมงนะครับหมดเพราะว่าต้องปิดรับออเดอร์เลยปิดรับออเดอร์นี้ก็คือว่าต้องรอกินพรุ่งนี้ถ้าใครจะเสิร์ฟจะกินก็คือต้องรอพรุ่งนี้อย่างเดียววันนี้คือหมดไปแล้วหกร้อยลูกนะไม่ถึงไม่ถึงห้าโมงเย็นอ่ะนะเปิดบ่ายสามอ่ะแต่ก็คือจะมีคนจองมาก่อนหน้านั้นสั่งจองได้ตั้งแต่สิบโมงถึงสิบสองโมงถึงเที่ยงครับอันแค่หนึ่งร้อยคิวแค่นั้นถ้าใครดูถึงคลิปนี้คือผมจะขึ้นเบอร์ไว้ให้ด้านล่างตรงนี้นะครับเป็นเบอร์พี่เก๋แล้วโทรมาจองได้เลยก็คือจองวันนี้ได้รับพรุ่งนี้นะครับโทรมาในวันที่แกขายแล้วเนี่ยหมดสิทธิ์ผมบอกได้เลยมาเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาชิมก็คือเป็นเมนูหนังล้วนนะครับหนังล้วนทีนี้ ไปครับทุกคน อืมมันว้าวอ่ะ texture ตรงแป้งนี่กรอบๆอ่ะเคี้ยวแล้วกรอบๆอืมมีอะไรให้บดแต่ถ้าใครไม่ชอบก็บอกนะครับใครไม่ชอบอาการที่แบบเคี้ยวไปแล้วเหมือนโดนทรายโดนอะไรกรอบๆอ่ะไม่ชอบก็บอกเดี๋ยวพี่ก็ไม่ใส่ให้แต่ทางร้านของพี่เขาคือ signature พี่ก็จะยำมาดีเลยรสชาติแบบกลางๆจัดๆจ้านๆเลยล่ะหนังหมูนี่คือไม่เหนียวนะครับนิ่มเลยอ่ะนิ่มเลยล่ะ อืมยำนี้อ่ะห้าสิบบาทนะครับทุกคนถ้า mix หรือท็อปปิ้งเพิ่มไปก็คืออย่างละสิบบาทเดี๋ยวเราแค่มาชี้เป้าเฉยๆนะครับเราไม่ได้ทานเยอะๆทานให้ดูแบบเยอะๆเลยอลังการหลายๆชิ้นหลายๆอย่างเรามาชี้เป้าให้ทุกคนได้ดูว่าวิธีการนำเสนอของเรานี้อยากให้ทุกคนได้มองว่านี่คืออีกหนึ่งอาชีพนี่คือหนึ่งอีกหนึ่งไอเดียในการขายนี่นะครับพี่เก๋สุดยอดเลยไปคำท้าย เดี๋ยวเราจะไปรีวิว ต่อบ๊ายบายครับเจอกัน อี พี หน้าบ๊ายบาย